พามาชมพี่ใหญ่ของเรา ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะครับ สายการเดินเรือของเมิร์กครับเมิร์กไซงอน พี่ใหญ่ของเรา เตรียมจะออกจากท่าแล้วครับ ข้างล่างในท่าปลดเชือกเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เรือทัก ประจำตำแหน่ง พร้อมดึงออกครับ ตอนนี้เรือกำลังเก็บเชือกอยู่นะครับเชือก ใหญ่จริงๆครับลำนี้ ลมแรงเลยครับข้างบนเย็นๆนะ เรือคลาสใหญ่แบบนี้ต้องใช้เรือ ทักสามลำนะครับ ช่วยในการนำออกนะ ท้ายสองลำแล้วก็ ตอนหัวอีกหนึ่งลำตรงนู้นนะครับในการดึงถอยออกครับ กับลำกลางร่องน้ำตรงนี้ไม่ได้นะครับ ใหญ่จริงๆครับลำนี้ ความยาวก็คาดว่าน่าจะประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะฮะ ถ้าดูจากระดับสายตานะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ เจ็ดแถว กำลังจะออกจากท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆเกือบห้าทุ่มนะฮะ ตอนออกต้องใช้ เรือทักนะครับ ค่อยๆดึงออก สองลำ ท้ายสองหัวประกบหนึ่งครับ บรรยากาศที่เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ส่งไปยังต่างประเทศ ตรงกลางก็จะเป็นห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรือนะครับ ใหญ่จริงๆสายการเดินเรือเมิร์กครับ บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ท่าเรือที่ไม่เคยหลับไหล ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นลานกว้างๆก็เป็น ที่ ส่งออกรถยนต์นะครับ รถยนต์ส่งออกนำเข้า โอ้ยเย็นเย็นมากๆ คาดว่าอาทิตย์นี้ อากาศน่าจะลงอีก หนึ่งถึงสอง องศานะครับ บรรยากาศตอนหัวเรือครับผม ไว้เจอกันรอบหน้าครับ มีภาพบรรยากาศยังไงเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ใหญ่จริงๆสำหรับลำนี้ แล้วพบกันใหม่ครับผม